จังหวะนี้ Y 3ตัวมาอีก 14,000 คุณผู้ชม Y มาอีก 3 ตัวคูณ6มาอีก 4,200 โอ้โหมาอีก 6,000 บาท โอ้ yes คูณ 10 มาอีก 2,400 บาทคุณผู้ชม โอ้โห เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บอยแอนด์แก๊งครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตเหมือนเดิมนะครับซึ่งเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือสล็อตมาจองเวที่มีอัตราชนะ 96% โอ้โหสวยๆคุณผู้ชมเอาละครับถ้าเผื่อทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับไป มาครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมของสล็อตมาจองเวย์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้มาพร้อมทุน49 บาทนะใครสายทุนน้อยนะครับน่าจะถูกใจคลิปนี้อย่างแน่นอนครับแต่ว่าก่อนจะไปรับชมเกมนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตที่ผมกำลังใช้อยู่เนี่ยนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทุกคนเอาเลยครับโอ้เกือบลืมไปเลยนะครับคุณผู้ชมที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นะครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามหาเทคนิคใหม่ๆมาให้คุณผู้ชมรับชมแน่นอนนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ทุน49ตอนนี้ผม bet ที่10 บาทนะทุกคน Y 2ตัวมาอีก90 บาทนะครับจังหวะนี้คูณ3โอ้โหสวยสวย120 บาท Y 2ตัวโอ้ย800 บาททุกคนโอ้โห สวยจัดๆครับผมมาอีก60 บาทนะจะไหลอีกหรือเปล่าโอ้ยน่าเสียดายมากๆคุณผู้ชมแต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่นะครับ โอ้ถือว่าไม่แย่ครับผม เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะทุกคนขึ้นเป็นเมกาไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรารอสรุปยอดกันสักครู่นะครับปิดไปที่เท่าไหร่เอ่ย ขึ้นเป็นเงินรางวัลระดับซูเปอร์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนจังหวะนี้ โอ้โหปิดไปที่ 1,000 กับอีก80 บาทนะถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับทุกคนเปิดหัวได้สวยจัดสวย <laughs> สวยจัดทุกคนสวยจัด มา60 บาทแล้วกันนะครับผมปรับเบ็ดเนสหนึ่ง โอเคผมจังหวะนี้960 บาท Y 3ตัวมาอีก840 บาทนะครับคูณ3โอ้โหทุกคนไม่ไหลเฉย โอ้ยน่าเสียดายมากๆนะครับนึกว่าจะได้ไหลไปที่คูณ3คูณ5นะทุกคน โอเคผมปิดไปที่ 1,800 บาทเป็นเงินรางวัลก้อนโตหรือว่า Big Win นั่นเองนะครับทุกคนโอ้โห มา ลุยกันต่อดีกว่าตอนนี้กำไรก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะทุกคน Y 1ตัวผมจังหวะนี้มาอีก48 บาท Y 1ตัวคูณ3มาอีก540 บาท Y 3ตัวมาอีก 4,000 กับอีก50 บาทโอ้โห สวยสวยคุณผู้ชมจังหวะนี้ <laughs> สวยจัดๆเลยครับผมโอ้ย เกินคาดนะผมเกินคาดทุกคน โอ้ยสวยจัดๆครับผมขึ้นเป็นเงินรางวัลระดับเมกะไปแล้วเป็นซูเปอร์ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวรอสรุปยอดสักครู่นะครับผมโอ้โห เกินไปโอเคผมปิดไปที่ 4,600 กับอีก56 บาทนะครับทุกคนจังหวะนี้โอ้โหสวยจัดๆ โอเคผมเดี๋ยวขยับ bet สักหน่อยนะทุกคนพอเรากำไรมาแล้วก็ต้องแบบขยับเล่น bet นิดนึงนะครับถ้าเรา บางทีถ้าเราแบบไม่ยอมขยับ bet เนี่ยมีโอกาสที่เราจะแบบสวิงนะทุกคนไม่ขึ้นไม่ลงสักทีเลยครับโอเคจังหวะนี้ Y 2ตัวมาอีก 4,800 บาท Y 1ตัวคูณ5โอ้โหไม่ไหลคุณผู้ชม โอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยนะครับโอเคเป็นเงินรางวัลก้อนโตที่เท่าไหร่เอ่ย 6,100 กับอีก60 บาทนะทุกคนถือว่าได้อยู่ครับผมสวยงามสุดๆโอ้โห มาเรื่อยๆมาไม่หยุดเลยนะทุกคน โอ้โหจังหวะนี้ scatter มา2ตัวลุ้นอีก1ตัวเพื่อเข้า free game โอ้โหสวยสวยคุณผู้ชมอ้าวแจ่มจัดๆครับผมโอ้โหมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคุณผู้ชมชนะการหมุนฟรี12 ครั้งครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชม โอ้โห ครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่แบบชอบเล่นเกมนี้นะครับ เวลาคุณได้เข้าแบบ free game free spin นี้รู้สึกไงบ้างครับแล้วก็ได้กำไรบ้างหรือเปล่าคุณผู้ชมเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันแล้วแต่ดวงจริงๆนะสำหรับการเข้า free game นะครับบางคนได้เยอะบางคนได้น้อยนะยังไงก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะทุกคนโอเคครับผมจังหวะนี้ปิดไปที่ 4,200 กับอีก40 บาทนะครับ4240โอเคสวยๆ อ่ะไปครับผมลุยกันต่อ โอกาสเหลือ8ครั้งนะทุกคนจังหวะนี้120 บาท Y 1ตัวมาอีก 2,000 บาท Y 3ตัวสวยๆคูณ6มาอีก 12,900 บาทโอ้โห สวยจัดๆคุณผู้ชมโอ้โหมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆนะครับผมโอ้โหเอาเรื่องเกินไปไหมครับผมสล็อตมาจองเวโอ้โห สวยจัดๆคุณผู้ชม โอ้ผมไม่คิดว่ามันจะแบบโบบาขนาดนี้นะครับตอนแรกกะว่ามาเล่นแบบทุนน้อยๆนะครับคุณผู้ชมเอาใจสายทุนน้อยกันสักหน่อยโอเคปิดไปที่ 15,000 กับอีก19 บาทนะครับโอ้ยสวยจัดๆเงินรางวัลระดับซุปเปอร์นะทุกคนเมื่อกี้หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น super win นั่นเองนะครับจังหวะนี้ Y 3ตัวมาอีก 14,000คุณผู้ชม Y มาอีก3ตัวคูณ6มาอีก 4,200 โอ้โหมาอีก 6,000 บาทโอ้ yes คูณ10มาอีก 2,400 บาทคุณผู้ชมโอ้โห สวยสวยสวยสุดๆนะครับสุดจัดประหลัดบอกจริงๆคุณผู้ชมขนาดประหลัดลาออกยังต้องกลับมาบอกว่าสุดจัดนะครับผมโอ้โห สวยจัดๆคุณผู้ชมโอ้ผมไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงเลยนะครับผมมาเรื่อยๆมาไม่หยุดมาไม่หย่อนจริงๆ โอเคผมเป็นเงินรางวัลระดับซูเปอร์นะตอนนี้ โอเคผมปิดไปที่ 24,600 บาทนะคุณผู้ชมโอ้โหเอาเรื่องเกิน เหลือโอกาสอีก6ครั้งด้วยนะคุณผู้ชม ไปผมลุยกันต่อ เหลือ4ครั้งนะครับผมโอ้โหน่าเสียดายเมื่อกี้หน้าสวยคุณผู้ชม จังหวะนี้440 บาทครับผมคูณ4ไม่ไหลนะคุณผู้ชมไม่ไหลเฉยเลยครับผม โอเคเหลือ1ครั้งนะครับผม โอ้ยการหมุนครั้งสุดท้ายท้ายสุดก็มา200 บาทวาย1ตัวมาอีก800 บาทสวยๆคูณ6โอ้โหคุณผู้ชมปิดไปที่ 1,000 บาทถ้วนๆเลยนะครับเมื่อกี้นี้โอเคสรุปเงินรางวัลของเราอยู่ที่ 45,300 บาทนะคุณผู้ชมโอ้โหสวยจัดๆมันต้องแบบนี้สิครับโอเคคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับโอเคคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang โอเคคุณผู้ชมวันนี้ผม Boy and the Gang นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ